นี่คือเทพขนมฝรั่งเศสที่มาซ่อนตัวอยู่ในหลักสี่ร้านเขามีอะไรบ้าง เทพขนาดไหน เรียนมาจากต้นตำรับเลยวันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ร้านนี้มีชื่อว่า Sauvage อ่านแบบภาษาฝรั่งเศส หรือ Savage แบบที่แปลว่าดิบเถื่อนในภาษาอังกฤษครับทุกคน แต่ขนมของเขาเนี่ยสวยงาม พิถีพิถัน perfect ห่างไกลจากความดิบเถื่อนไปไกลมากครับทุกคน ร้านนี้เป็นร้านขนมของเชฟแอมที่อดีตเป็นนักเรียนกฎหมายปอโทจากฝรั่งเศส แต่ชีวิตหันเห เมื่อได้ไปหลงรักกับการทำขนมในแบบฝรั่งเศส จึงเปลี่ยนทิศทางชีวิตไปเข้าครัว เรียนรู้กับเชฟขนมหวานชาวฝรั่งเศสของแท้ที่ประเทศฝรั่งเศสครับทุกคนกว่า หนึ่ง ปีเต็ม แบบที่ว่าได้ลงไปทำงานลงมือทำฝึกงานจริง ๆ ครับทุกคน จนได้รากฐานแนวคิดทั้งการทำแป้งการสร้างน้ำตาล ใช่ครับฟังไม่ผิดครับผม ที่ร้านนี้เขาลึกถึงขั้นทำแป้งทำน้ำตาลเอง มีสารพัดรสตั้งแต่น้ำตาลคาราเมลแบบพื้นฐานทั่วไป ไปจนถึงน้ำตาลเครื่องเทศไส้อั่ว คือบอกเลยว่าล้ำขั้นสุดทำเองมีแลบเองทุกอย่างครับทุกคนไม่เชื่อดูบรรยากาศครัวซะก่อนลงทุนขนาดนี้อื้อหือใครเห็นครัวต้องอึ้งครับทุกคน และเพราะแป้งและน้ำตาลเนี่ยที่ทำเองทำให้เชฟแอมสามารถควบคุมและเสกทุกอย่างได้ดั่งฝัน จนออกมาเป็นขนมสุด perfect ที่กลิ่นหอมแป้ง layer ดี ไม่หวานจนเกินไป และให้กลิ่นเฉพาะตัวครับทุกคน ขนมที่นี่จะเป็นเมนูขนมอบฝรั่งเศสแบบคลาสสิกแต่สร้างรายละเอียดใหม่ๆเข้าไปเริ่มจากควินยามัน หรือครัวซองหวานหอมเนยน้ำตาลที่ลงตัวอย่างดี
ปกติผมกินควีนยามันที่อื่น คือมันจะกรอบข้างนอกด้วย glaze ของน้ำตาล แต่อันเนี้ยใน layer ของแป้งเขาเราเคี้ยวเข้าไปมันก็ยังได้ความกรอบที่มันนุ่มอยู่อะ
หรือของโปรดของผมอย่าง mille-feuille ที่ชิ้นเหมือนจะหนา รูปทรงแปลกตา แต่แป้งข้างในนะครับผมดู layer เลยครับผมเบาบางอย่างมหัศจรรย์ได้เลย และความหวานเนี่ยกำลังดีครีมกำลังดี หอมวานิลามากๆครับทุกคน
มา อืมอุ้ยแป้งเบาจริงอุ้ยอร่อยมากอะ
และหนึ่งสิ่งที่ร่วมรายการแต่ห้ามมองข้ามเด็ดขาดคือ butterfly ที่บอกเลยว่าธรรมดาแต่เกินจินตนาการไปไกลมาก เป็นยังไงต้องไปลองชิมเอง ใครชอบขนมอบขนมหวานควรไปลองครับผม หลัง ไอ ที Square หลักสี่ที่นี่เป็นครัวกลางและอีกสาขาหนึ่งที่เอกมัยลองไปชิมแล้วมาเล่าให้ฟังกันหน่อยครับผมว่ารู้สึกแบบผมจริงหรือเปล่า